สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ก็มาเรียนหนังสือด้วยกันต่อนะคะ วันนี้จะใช้หนังสือที่ชื่อว่ากฎแห่งเหล็กกล้าค่ะ เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับจิตใจที่แข็งแกร่ง ดุจเหล็กกล้า แล้วก็ใช้ชีวิตให้ยืดหยุ่น มั่นใจ แล้วก็มั่งคั่งค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาสวดมนต์ด้วยกันก่อนนะคะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการณ์ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติ คือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า อาสีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดย พระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อันหนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะ อีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็ก ที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหิน แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรม เป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดังแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไปตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่3ชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจ จะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลาย รักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่า จะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอลคันทาเร ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่าน ด้วยใจจริงของเรา คำอธิษฐานต่อเทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวัน ได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้า ในทุกๆวัน เพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน สวัสดีค่ะทุกท่านขอบคุณที่วันนี้สวดมนต์ด้วยกันนะคะ แล้วก็มาถึงหนังสือเล่มนี้กันค่ะ หนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็น Law Series อีกหนึ่งเล่มของอาจารย์ริวโฮคาวะนะคะ ชื่อว่ากฎแห่งเหล็กกล้าค่ะ เป็นหนังสือที่เหมาะกับ การฝึกฝนจิตใจของเรานะคะในยุคนี้ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้จะมีโพเอมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอ่านให้ทุกท่านฟังค่ะ ขัดเกลาจิตวิญญาณและปัญญาให้ส่องสว่างท่ามกลางความยากลำบาก คุณต้องฝึกวินัยตัวเองเป็นเวลานานเพื่อให้จิตใจเข้มแข็ง ว่ากันว่าความตั้งใจจริงเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความตั้งใจจริงไม่ได้มีมาแต่กำเนิด คนเรามองว่าใครมีความตั้งใจจริงได้ โดยมองว่าเขาประสบความสำเร็จใดบ้าง ไม่มีทารกคนไหนที่เกิดมาพร้อมความตั้งใจจริง หรือมีความแข็งแกร่งทางจิตใจเป็นทักษะแต่กำเนิด ผมเชื่อว่าทักษะนี้ต้องมีการฝึกฝน ในขณะที่เราเอาชนะความยากลำบากทั้งหลายในชีวิต เป็นธรรมดาที่คุณอาจจะปรารถนาในใจลึกๆว่าจะใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายและมีความสุข โดยไม่มีปัญหาหรือความยากลำบาก แต่อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตรงกันข้ามจะเกิดขึ้นในชีวิต คุณอาจเจอกับภาวะที่ไม่พึงประสงค์ คุณอาจประสบความยากลำบากมากมาย รวมทั้งการเรียนที่ตกต่ำ ความล้มเหลวในการทำงาน ปัญหาหรือทางแยก ในความสัมพันธ์ส่วนตัว และได้สัมผัสกับความเกลียดชังและความโศกเศร้า คุณอาจจะภาวนาในใจว่าจะหลีกเลี่ยงประสบการณ์อันเจ็บปวดนั้น แต่คุณก็หลีกเลี่ยงมันไม่ได้ เพราะการขจัดความเจ็บปวดและความโศกเศร้าเหล่านั้น จะทำให้การฝึกจิตวิญญาณของคุณในชีวิตนี้เปล่าประโยชน์ คุณจะต้องจากโลกนี้ไปโดยไม่ได้ คุณจะจากโลกนี้ไปโดยไม่ได้ฝึกวินัยที่เป็นประโยชน์เลย ทั้งๆที่พยายามให้ได้เกิดมา จริงอยู่ที่ทักษะหรือพรสวรรค์บางอย่าง ติดตัวมาแต่เกิด แต่คนเราจะก้าวหน้าไปไม่ได้ โดยอาศัยทักษะเหล่านั้น แสงสว่างทางจิตวิญญาณและปัญญาจะเกิดขึ้น เมื่อคุณพยายามและเอาชนะความท้าทายในชีวิตที่ออกแบบมาให้คุณโดยเฉพาะ ผมจึงอยากบอกว่าคนที่ภาวนาว่าไม่อยากเจอกับความยากลำบาก ก็เหมือนกับภาวนาว่าไม่อยากมีปัญญา จิตวิญญาณของคุณจะส่องสว่าง ท่ามกลางความยากลำบาก ดังนั้นขอให้เข้มแข็ง ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ถ่อมต่อธรรมชาติแห่งพระพุทธะในตัวคุณ เชื่อในธรรมชาติแห่งพระพุทธะในตัวคุณอย่างมั่นคง ว้าว อันนี้คือ ชอบมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้เปิดมาแล้วก็เจอหัวข้อนี้พอดีเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจตรงที่บอกว่า เราจะมีปัญหาหรือว่าบททดสอบที่ออกแบบมาเฉพาะให้กับคุณ นั่นหมายความว่าทุกคนจะมีสิ่งที่จะต้องแก้ปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันไปตามปัจจัยต่างๆ สำหรับนี้ก็รู้สึกว่า บททดสอบของนี้เองก็ไม่ได้ยากหรือว่าง่ายจนเกินไปนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องอาศัยความพยายามแล้วก็ ค่อยๆแก้ปัญหาทีละอย่างให้ได้ในแต่ละวันค่ะ แล้วก็อาจจะต้องฝึกฝนตนเองว่าเราจะตอบสนองกับปัญหานั้นๆยังไง เพราะว่าทุกๆอย่างเราสามารถที่จะแก้ไขได้ อาจจะไม่จบในชาตินี้เราไปต่อชาติหน้าก็ได้ แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คือแก้ไขปัญหาทุกอย่างทำให้ดีที่สุดนะคะ ในวันนี้เราก็ลองพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรก็ได้ พยายามทำสิ่งนั้นออกมาให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีข่าวฝากประกาศนิดหน่อยค่ะ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้อาจารย์นิสะนะคะ จะบรรยาย theme song ของภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ชื่อว่ากฎแห่งจักรวาลภาคเอโลฮิมค่ะ เป็น theme song เอโลฮิม theme song นะคะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาที่สุดยอดเหมือนกันค่ะ ใครที่กำลังตั้งตารอภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ มาเรียนหนังสือด้วยกันค่ะ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ใครมา Happy ฉันไม่ได้ก็เข้าไปในกลุ่ม Meditation นะคะ กลุ่ม Facebook กลุ่มย่อยของเราค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ